คุณกำลังเล่าเรื่องสนุกๆให้เพื่อนฟังอยู่ดีๆ ทันใดนั้นเอง ตอนมาถึงส่วนสำคัญเขาก็ขัดขึ้นว่า เอเลี่ยนกับฉัน ไม่ใช่ฉันกับเอเลี่ยน พวกเราส่วนใหญ่อาจเกิดความรำคาญ แต่นอกเหนือจากการขัดที่ดูหยาบคายนี้ เพื่อนของคุณมีเหตุผลหรือเปล่า ประโยคของคุณผิดไวยากรณ์หรือเปล่า และถ้าเขายังเข้าใจมันได้อยู่ มันจะไปสำคัญอะไรล่ะ จากมุมมองของนักภาษาศาสตร์ ไวยากรณ์คือชุดรูปแบบในการนำคำมาประกอบกัน เพื่อให้เป็นวลีหรืออนุประโยค ไม่ว่าจะเป็นในการพูดหรือการเขียนก็ตาม แต่ละภาษามีรูปแบบไวยากรณ์ที่แตกต่างกัน ในภาษาอังกฤษประธานมักจะมาก่อน ตามด้วยคำกริยา และจากนั้นจึงเป็นกรรม ในขณะที่ภาษาญี่ปุ่นและอีกหลาย ๆ ภาษาลำดับคือประธานกรรมและคำกริยา นักวิชาการบางรายพยายามจัดแจงรูปแบบพื้นฐานของทุกภาษา แต่นอกเหนือไปจากโครงสร้างพื้นฐานบางอย่าง เช่นการมีคำนามหรือคำกริยาแล้ว สิ่งที่เรียกว่าความเป็นสากลทางภาษาปรากฏอยู่น้อยมาก และในขณะที่ภาษาใดๆก็ต้องการรูปแบบที่แน่นอนเพื่อการใช้งาน การศึกษารูปแบบเหล่านี้ทำให้เกิดการถกเถียงระหว่างสองแนวคิด ที่เป็นที่รู้จักกันว่าภาษาศาสตร์แบบกำหนด และภาษาศาสตร์แบบบรรยาย สรุปรวมก็คือนักภาษาศาสตร์แบบกำหนดคิดว่าภาษาควรที่จะอยู่ในกรอบของกฎที่ชัดเจน ในขณะที่นักภาษาศาสตร์แบบบรรยายเห็นว่าความหลากหลายและการดัดแปลงเป็นเรื่องปกติ และเป็นส่วนสำคัญของภาษา ตามประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ภาษาถูกใช้เพื่อสนทนา แต่เมื่อคนมีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้น และการเขียนมีความสำคัญมากขึ้น ภาษาเขียนถูกใช้เป็นมาตรฐานเพื่อการสื่อสารที่กว้างขวางขึ้น และเป็นการให้หลักประกันว่าคนที่อยู่ในคนละพื้นที่จะเข้าใจกันและกัน ในหลายภาษารูปแบบมาตรฐานนี้เป็นแบบเดียวเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับ ทั้งที่มันถูกดัดแปลงมาจากรูปแบบการพูดแบบเดียวโดยคนที่มีอำนาจ นักวิชาการทางภาษาทำหน้าที่สร้างกฎและเผยแผ่มาตรฐานนี้ โดยให้รายละเอียดในกฎแต่ละชุดที่สะท้อนไวยากรณ์ที่พวกเขาสร้างขึ้น และกฎสำหรับไวยากรณ์การเขียนถูกดัดแปลงมาใช้กับภาษาพูดด้วยเช่นกัน รูปแบบของการพูดที่ไม่เหมือนกับกฎการเขียนถูกมองว่าเป็นความวิบัติ หรือการใช้ภาษาแบบชนชั้นล่าง และหลายคนที่เติบโตมากับการพูดในลักษณะนี้ถูกบังคับให้เปลี่ยนมาใช้รูปแบบที่เป็นมาตรฐาน อย่างไรก็ดีเมื่อไม่นานมานี้นักภาษาศาสตร์เข้าใจว่าการพูดเป็นปรากฏการณ์ที่แยกขาดจากการเขียนที่มีความสม่ำเสมอและรูปแบบของมันเอง พวกเราส่วนใหญ่เรียนรู้ที่จะพูดตอนที่เราอายุยังน้อยมากด้วยซ้ำเราสร้างคลังการพูดของเราผ่านนิสัยที่ไม่ได้ผ่านความคิด ไม่ใช่กฎที่ต้องจดจำ และเพราะว่าการพูดยังใช้อารมณ์และน้ำเสียงสูงต่ำสำหรับการสื่อความหมาย โครงสร้างของมันมักจะยืดหยุ่นมากกว่า เพื่อปรับให้เข้ากับความต้องการกับผู้พูดและผู้ฟัง นั่นอาจหมายถึงการหลีกเลี่ยงอนุประโยคที่ยากต่อการวิเคราะห์แจกแจงในทันที การเปลี่ยนแปลงเพื่อหลีกเลี่ยงการออกเสียงที่ทำให้ติดขัด หรือกร่อนเสียงเพื่อทำให้พูดได้เร็วขึ้น วิธีการทางภาษาศาสตร์ที่พยายามเข้าใจและร่างแผนที่ความแตกต่าง โดยไม่เข้าไปกำกับแก้ไขเรียกว่าภาษาศาสตร์แบบบรรยาย แทนที่จะกำหนดว่าภาษาควรถูกนำไปใช้อย่างไร มันอธิบายว่าคนใช้ภาษากันอย่างไร และติดตามนวัตกรรมที่มันเกี่ยวข้อง แต่ในขณะที่การโต้เถียงระหว่างภาษาศาสตร์แบบกำหนดและแบบบรรยายยังคงดำเนินต่อไป ทั้งสองแนวคิดนี้ไม่ได้มีความสมบูรณ์ในทุกแง่มุม เอาเข้าจริงภาษาศาสตร์แบบกำหนดมีประโยชน์สำหรับการบอกเราเกี่ยวกับรูปแบบพื้นฐานทั่วไปณเวลาใดเวลาหนึ่ง มันมีความสำคัญไม่เพียงแต่สำหรับบริบทที่เป็นทางการ แต่ยังทำให้การสื่อสารง่ายขึ้นอีกระหว่างผู้พูดที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาที่มีพื้นเพที่ต่างกันทว่าภาษาศาสตร์แบบบรรยายให้รายละเอียดเชิงลึกกับเรา เกี่ยวกับวิธีการคิดและการมองโลกของเรา ที่สุดแล้วไวยากรณ์ควรถูกพิจารณาว่าเป็นกลุ่มพฤติกรรมทางภาษาที่กลุ่มคนนั้นๆตกลงยอมรับและสร้างขึ้นมาใหม่อย่างสม่ำเสมอ เช่นเดียวกับตัวภาษาเอง มันเป็นเส้นใยที่สวยงามและซับซ้อน ที่สอดประสานผ่านความร่วมมือของผู้พูดและผู้ฟัง ผู้เขียนและผู้อ่าน นักภาษาศาสตร์แบบกำหนดและแบบบรรยาย จากทั้งใกล้และไกล